นาโอมิจิ ซูซูกิ ผู้ว่าราชการจังหวัดฮอกไกโดวัย สามสิบแปด ปี กลายเป็นที่ฮือฮาในโลกออนไลน์ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เรื่องบุคลิกหน้าตาก็ส่วนหนึ่ง แต่ที่ทำให้ผู้คนประทับใจมากกว่า คือความเด็ดขาดในการตัดสินใจเกี่ยวกับประเด็นของโคโรนาไวรัส ย้อนกลับไปในสมัยเป็นเด็กมัธยม ครอบครัวของนาโอมิจิต้องหย่าร้างกัน ทำให้เขาต้องทำงานพิเศษเพื่อหาเงินส่งตัวเองเรียน ก่อนที่ในวัย สิบเก้า ปี เขาจะเก็บเงินและสอบเข้าคณะกฎหมายของมหาวิทยาลัยโฮเซได้สำเร็จ โดยสมัยอยู่มหาวิทยาลัย เขาเป็นกัปตันชมรมมวยสากล และได้รองแชมป์การแข่งขันมวยระดับประเทศด้วย หลังจากเรียนจบ เขาทำงานในหน่วยงานสาธารณสุขของโตเกียวอยู่ หก ปี จากนั้นจึงตัดสินใจเล่นการเมือง โดยไปสมัครเป็นนายกเทศมนตรีของเมืองยูบาริ เมืองเล็กๆที่เกาะฮอกไกโด ซึ่งมีประชากร แปดพัน คน และได้รับการเลือกตั้งในที่สุด ทำให้นาโอมิจิกลายเป็นนายกเทศมนตรีที่อายุน้อยที่สุดในญี่ปุ่น ด้วยวัยแค่ สามสิบ ปีเท่านั้น หลังจากได้รับเลือกเขาได้พบว่าเมืองยูบาริมีปัญหาที่ต้องใช้งบประมาณมากมาย จึงตัดสินใจบริจาคเงินเดือน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือน มูลค่าราว สองแสน เยนต่อเดือน หรือประมาณ หกหมื่น บาทไทย เพื่อเอาเงินก้อนนี้ไปช่วยเหลือประชาชน รวมถึงตัดงบค่ารับรองพิเศษ ซึ่งเป็นรายได้เสริมของนายกเทศมนตรีออกหมด และบริจาคเข้าสภาเมือง หลังจากเป็นนายกเทศมนตรีได้ แปด ปี นาโอมิจิตัดสินใจลงสมัครเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดฮอกไกโด ที่มีประชากร หนึ่งล้านห้าแสน คน ซึ่งผลงานที่เขาสร้างเมืองยูบาริ จากเมืองที่เคยเงียบเหงา ให้กลายเป็นเมืองที่มีชีวิตชีวา ทำให้นาโอมิจิได้รับเลือกตั้งอย่างถล่มทลาย และกลายเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดที่อายุน้อยที่สุดในญี่ปุ่น ด้วยวัยแค่ สามสิบแปด ปีเท่านั้น หลังจากกลายเป็นผู้ว่าได้แค่ไม่กี่เดือน นาโอมิจิตัดสินใจย้ายออกจากจวนผู้ว่าราชการจังหวัดไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์เอกชนแทน โดยให้เหตุผลว่าจวนผู้ว่าต้องจ้างคนมาคอยดูแลรักษาความสะอาด และทำให้สภาเมืองต้องเสียเงินโดยใช้เหตุนับล้านเยนต่อปี ดังนั้นเขาขอแยกไปอยู่อพาร์ตเมนต์ดูแลรักษาด้วยตัวเอง น่าจะช่วยประหยัดเงินให้กับสภาเมืองได้มากกว่า หลังจากที่นาโอมิจิทำงานได้ราวหนึ่งปี จังหวัดฮอกไกโดต้องรับมือกับวิกฤตโคโรนาไวรัสเช่นเดียวกัน โดยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ เมื่อฮอกไกโดมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นถึง สิบห้า คนในวันเดียว เมื่อรู้ข่าวดังนั้น ผู้ว่านาโอมิจิประกาศปิดโรงเรียนเป็นเวลา เจ็ด วัน นอกจากนั้นยังประกาศภาวะฉุกเฉิน โดยระบุชัดเจนว่าตอนนี้สถานการณ์รุนแรงมากขึ้น ขอให้ประชาชนเว้นการออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านตลอดสัปดาห์ ด้วยความที่ฮอกไกโดเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลก จึงมีเสียงวิจารณ์ทันทีว่าผู้ว่าทำเกินกว่าเหตุหรือไม่ ผู้ติดเชื้อมีแค่หลักสิบเท่านั้นจากประชากรทั้งจังหวัด หนึ่งล้านห้าแสนคน แต่ผู้ว่าระบุชัดเจนด้วยประโยคที่หนักแน่นว่า ผมตัดสินใจแบบนี้ ผมจะรับผิดชอบเอง ผู้ว่านาโอมิจิยืนยันว่าเรื่องสุขภาพของประชาชนต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง และถ้ายังมีการปล่อยให้คนรวมตัวกันเป็นจำนวนมาก ยิ่งอาจทำให้เชื้อโรคแพร่กระจายได้ง่ายขึ้น ซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้ได้รับคำชื่นชมอย่างมากทั่วโลก ว่าเขาเป็นผู้นำที่มีภาวะการตัดสินใจที่เด็ดขาด และกล้ารับผิดชอบผลเสีย ถ้าตัวเองตัดสินใจผิดพลาด ในปัจจุบันผู้ว่านาโอมิจิทำงานอย่างหนักทุกวัน และจะเป็นผู้แถลงการสรุปสถานการณ์ไวรัสของฮอกไกโดด้วยตัวเอง โดยเขาย้ำชัดเจนอยู่บ่อยครั้งว่า ในเวลานี้ไม่ใช่เวลามาสนใจเรื่องอื่น และขอให้ทุกคนในเมืองร่วมใจกันเพื่อให้ผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ ล่าสุดสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโคโรนาไวรัสที่ฮอกไกโด ณ วันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่ที่ แปดสิบสาม คน ขณะที่เรื่องของความนิยมส่วนตัวของผู้ว่านาโอมิจิก็สูงขึ้นเรื่อยๆในญี่ปุ่น และว่ากันว่าเขาเองมีโอกาสที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของญี่ปุ่นด้วย